รับประกันเลยว่าลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถคอกทำกินนะอย่าลังเลนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้ก็ออกนะฮะผักก็ออกท่านใดรถไม่พอใช้นะครับเรียนเชิญที่อีซูซุประกิตมอเตอร์เซลล์เขาวังราชบุรีนะครับสายต้องหาเซลบอยได้เลยนะฮะ0859715551เซลบอยก็ขายรถนะครับยังขายรถอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างของตัวรถกันดีกว่านะฮะ ลำนี้เลยเป็นการใช้คอกแฟมเลสนะครับเมตร35นะฮะช่วงล่างที่เราเห็นว่าหน้าเขาจะเชิดๆนิดนึงเนี่ยตัวนี้เราทำตามใจลูกค้าที่เขาอยากได้และใช้งานได้จริงนะฮะเริ่มต้นจากตัวกระทะ MB ตัวนี้จะเป็น 14 นิ้วนะครับกระทะ 14 นิ้วเนี่ยข้อดีก็คือว่าจะสามารถลงมาได้เยอะในการจัดเรียงแหนบนะฮะทำให้รถเนี่ยดูหมอบๆนะครับแต่ว่าใช้งานได้จริงนะแล้วก็แหนบที่เราเห็นตัวนี้จะเป็นแหนบ 10 ล้อนะครับแหนบ 10 ล้อนะจ๊ะแหนบ 10 ล้ออยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ผมงงนะแหนบ 10 ล้อ ใช่ คือแหนบเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ 16 20 10 ล้อนะฮะแล้วแต่การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการบรรทุกผลไม้มีมะพร้าวด้วย ลูกค้าบอกว่าจะใช้งานได้แบบ all in one เลย ก็คือให้เซบอยทำแบบดามล่างดามบนนะครับทำแหนบ 10 ล้อจัดทรงหมอบๆนิดนึงนะฮะก็ได้มาแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะหารถคอกปรึกษากันก่อนได้ครับ ว่าอยากใช้งานแบบไหนมีงบประมาณเท่าไหร่ หรือจะเอารถเปล่าออกไปก่อนจากโชว์รูม <laughs> ตกหลุมอากาศแล้วเราก็สามารถมาคุยกับเราได้ครับว่างบประมาณของลูกค้าแต่ละท่านคือไม่เท่ากันนะครับ ก็มาปรึกษากันดูก่อนได้ว่าจะทำแบบนี้มีเงินประมาณนี้เอาตัวไหนไป turn ตัวไหนได้บ้างนะครับแล้วเซบอยช่วยปรึกษาได้นะซื้อไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับ สำหรับลำนี้ส่งมอบเช้านี้ดาว 79,907 โอเค